แล้ววันนี้ก็ต้องขอต้อนรับหม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลครับ จะทำกบเนี่ยมันจะต้องขัดกบก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสบายยังไงวะเนี่ย โอ๊ยนี่
ต้องมีฝ่าบาทมาทุกอย่างต้องมี
ไปครับกับช่วงครัวท่านเม็ด
สวัสดีครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ